อย่าหาทำโดยเด็ดขาด ข้อห้ามในการบูชาไอ้ไข่ หลายคนอาจจะรู้จักแต่ข้อดี ข้อเด่นของไอ้ไข่ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้กฎข้อห้ามในการบูชาไอ้ไข่ มีหลากหลายข้อ วันนี้ผมขอพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ หนึ่ง โดดเด่นเรื่องการให้โชคให้ลาภเกี่ยวกับทางด้านตัวเลข สอง ของหายได้คืน อันนี้ถือว่าคนประสบพบเจอเยอะของหายได้คืน สาม เรื่องธุรกิจการงานการเงิน หลายๆคนธุรกิจการงานย่ำแย่ การเงินย่ำแย่ไปขอพรไอ้ไข่ ก็มักจะสำเร็จสมดังปรารถนากลับมา และยังมีอีกหลากหลายมากมาย ที่ทุกคนนิยมขอกัน วันนี้ผมขอหยิบยกมาเท่านี้แล้วกันนะครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกฎข้อห้ามในการบูชาไอ้ไข่ มีด้วยกันไม่กี่ข้อครับ สามารถปฏิบัติได้ง่าย แต่ถ้าใครทำไปแล้วอาจจะทำให้ชีวิตแย่ลง กฎข้อห้ามในการบูชาไอ้ไข่ มีไม่กี่ข้อครับ ทุกคนสามารถปฏิบัติได้และทำได้ง่าย ข้อที่หนึ่ง ห้ามหันหิ้งไอ้ไข่ไปทางทิศตะวันตก โดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ผู้บูชามีชีวิตที่ตกต่ำลง ตามคำว่าตกของทิศนั้น ข้อที่สอง ห้ามตั้งหิ้งไอ้ไข่ไว้ปลายเท้าโดยเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพ หรือไม่ให้เกียรติท่าน อาทิเช่น เราตั้งหิ้งไอ้ไข่ไว้ปลายที่นอนหรือปลายเท้าของเรา อันนี้ห้ามโดยเด็ดขาด ให้มาตั้งไว้บนที่หัวนอนจะดูดีกว่าครับ ข้อที่สาม ห้ามผิดสัจจะโดยเด็ดขาด เพราะไอ้ไข่เป็นผู้รักษาสัจจะ รักษาสัจจะของตัวเองจนตัวตาย ดุจดังที่เขาให้คำมั่นสัญญากับหลวงปู่ทวดไว้ ว่าจะดูแลรักษา และช่วยเหลือคนที่อยู่ที่วัดเจดีย์ และเขาก็ปฏิบัติตามนั้น จนจวบวาระสุดท้าย ดุจดังวันนี้เขาเป็นแค่ดวงวิญญาณ เขาก็ยังปกปักรักษาคุ้มครองคนที่อยู่ที่วัดเจดีย์และชาวบ้านทุกคนที่นับถือศรัทธาเพื่อรักษาสัจจะที่เคยได้ให้ไว้กับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ และข้อสุดท้ายของกฎข้อห้ามในการบูชาไอ้ไข่ คือห้ามตั้งหิ้งไอ้ไข่ตรงกับประตูห้องน้ำโดยเด็ดขาด อาทิเช่น เราตั้งไว้เปิดประตูห้องน้ำมาแล้วเจอหิ้งไอ้ไข่ทันที แบบนี้เรียกว่าตั้งตรงประตูห้องน้ำแบบนี้ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่หรือว่าเป็นพระบูชา พระพุทธรูปพระเกจิคณาจารย์ก็แล้วแต่หรือองค์เทพใดๆก็แล้วแต่ ข้อนี้ห้ามทำโดยเด็ดขาด สามารถนำไปใช้ได้กับการบูชาองค์อื่นได้เช่นกันนะครับกฎข้อนี้ ยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยร้อยเรื่องพุทธคุณ และครั้งหน้าเราจะหาข้อมูลดีๆ มาให้พี่ๆน้องๆ ได้ศึกษาและเรียนรู้ไปพร้อมกัน ท่านใดมีข้อเสนอแนะ ใส่ในแสดงความคิดเห็นด้านล่างมาเลยนะครับ หรือว่าอยากจะแนะนำให้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรในคลิปต่อไป สามารถบอกกล่าวกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะรวบรวมข้อมูลและไปทำคลิปมาให้ชมให้ฟังครับ ขอบพระคุณครับ